สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ รถ Honda scoopy i นะครับ ตอนนี้แบตเสื่อมแล้วนะครับ เปิดแล้วไฟไม่ขึ้นครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ ไฟเลี้ยวก็ไม่ออกนะครับ แต่ก็ไม่ดังครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ รถรุ่นนี้แบตเตอรี่อยู่ที่พักเท้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะน็อตกันนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ สีแดงๆครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ ต้องเอาน็อตสองตัว ออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ รถรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่แห้งนะครับ สิบสองโวลต์ ห้าแอมป์นะครับ รุ่นนี้เป็นของ สาม เค แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กลับคืนไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นแหวนนะครับ ตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เอาแหวนใส่เข้าไปตรงนี้ครับ ทั้งสองด้านนะครับ ขันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ว่าแบตใหม่จะใช้งานได้ได้ไหมครับ ลองเปิดกุญแจนะครับ ไฟมาแล้วนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวออกแล้วครับ ใช้ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดปุ่ม ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ